ตรวจไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงที่คุณเลี่ยงได้ ยิ่งรู้เร็วยิ่งป้องกันเร็ว เพราะภาวะไขมันในเลือดสูง เป็นภัยเงียบที่คุณไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า เรามาดูกันว่าต้องตรวจอะไรบ้าง ต้องตรวจ lipid profile คือการตรวจหาไขมันในเลือด เช็คระดับไขมันทุกส่วนประกอบของเส้นเลือดในร่างกายทั้งหมด ซึ่งไขมันที่พบนะคะ ก็คือไขมันชนิดคอเลสเตอรอล ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วค่าไขมันในเลือดสูงเท่าไหร่ถึงจะอันตราย ซึ่งเราจะอ้างอิงผลตรวจระดับไขมันในเลือดตามตารางนี้ได้เลยค่ะ และอาการของไขมันในเลือดสูงนะคะ จะสะสมกันเป็นระยะเวลานาน จะส่งผลให้หลอดเลือดตีบแคบและเลือดไหลเวียนไม่สะดวกค่ะ ส่งผลให้มีอาการดังต่อไปนี้ มักจะมีอาการปวดหัว วิงเวียนศีรษะ เมื่อลุกนั่งเร็วๆ หรือก้มหน้านานๆ มีอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เจ็บหน้าอก และสำหรับใครนะคะที่ต้องการตรวจไขมันในเลือด เราขอแนะนำว่า หนึ่ง งดอาหารก่อนตรวจไขมันในเลือดประมาณ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ สอง รับประทานอาหารที่เคยรับประทานได้ตามปกติในช่วงระยะเวลา สาม สัปดาห์ก่อนการเจาะเลือด สาม ผู้ที่ตั้งครรภ์หรือป่วยหนักควรต้องตรวจเมื่อภาวะดังกล่าวหายไปแล้ว สิบสอง สัปดาห์ หรืออย่างน้อย สาม สัปดาห์ ในผู้ที่เจ็บป่วยเล็กน้อย เพราะผลที่ได้จะคลาดเคลื่อน หากต้องการหาสาเหตุที่แน่ชัดว่าเป็นไขมันในเลือดสูง หรือต้องการตรวจไขมันในเลือดที่ InTouch Medicare ของเรามีบริการสะดวกผลตรวจรวดเร็ว ราคาสบายกระเป๋า ฝากกดไลค์กดติดตามอัปเดตความรู้ใหม่ๆได้ที่นี่ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ